และอันเนี้ยต้องบอกว่าผมได้มาได้มาเมื่อวาน
อืม
นะฮะโอเคแกะออกมาครับก็มีคู่มือนะสำหรับในการใช้ประกอบในการแปลงร่างนะครับผม
ครับอะฮะ
ตัวนี้ต้องบอกว่าเขาเขียนไว้ว่าเป็น Kelvin Saul Redesign ที่จับดัดเมื่อกี้เราหามุมอะไรอะแข็งแรงมากนะ
อะฮะ อืม
ถ้าเป็นแบบเราหักแบบนี้กับของบันไดผมว่าหักไปละ
รวมร่างสรรพสัตว์
เอาละสรรพสัตว์
อ่า
dancouga ซับเหงื่อกัน
เดี๋ยวนี้
นี่ขนาดเล่นพร้อมกันสามคนนะ สวัสดีครับพบกับพวกเรา
พบกับพวกเรา
สองสหายสายของเล่นเฮ้ยเดี๋ยวคุณแม่
สองสหาย สายของ
ผมรู้สึกวันนี้ทำไมสองสหายมันมีส่วนเกินมาหนึ่ง เฮ้ยยังไงเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
อรุณสวัสดิ์
เอามานี่ก่อน
อรุณสวัสดิ์เลยเหรอ
อรุณสวัสดิ์อะไร เดี๋ยวคุณช่วงสองสหายคุณมาทำอะไรเนี่ย
ก็เห็นวันนี้จะมาคุยกันเรื่อง dancouga
อ่า
อา
ผมเลยเอา dancouga มาโชว์ด้วย
อ่าไหนนี่dancouga คุณอันไหน
นี่ไง ดำคูก้า
ล่วงก่อนเลย
เห็นไหม
อุตส่าห์อุตส่าห์พกมางี้เลย
ก็
นี่นี่คือซ่อนไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะไม่มีใครได้เห็นเลยนะจะทั้งตอนนี้นะดำด้วย
ก็คูก้า ดำด้วยเห็นไหมดำคูก้า
ดำดำดำคูก้า
เออ
นึก นึกว่าเป็นขนมสินะวันเนี้ย
เออ โทษนะ ฝุ่นแบบเอาเอามาก็ไม่เช็ดฝุ่นอะไรเลยเนี่ยฝุ่นเต็มหัวเลยเนี่ย
เอาเอา เอามา เอา เอาฝุ่นมาปล่อยที่นี่โดยเฉพาะ
เออเนี่ย
เอ้ยหายากแล้วนะตัวนี้
เนี่ยแล้วก็ฝุ่นก็จะมาลงผ้าผมเนี่ยดูดิเนี่ย อ่ะ วันนั้นคุยโทรคุยกันว่าวันนี้เราได้ดันคูก้า
คูก้า
อืม
ตัวของ threezero ซึ่งเป็น robodou ฮะ
ครับ
ซึ่ง robodou ซีรีส์นี้เรามารีวิวหลายครั้งแล้วเหมือน
ครับ
ใช
กันใน่ ช่อง Power Up ของเรา
ครับ
และอันนี้ต้องบอกว่าผมได้มาได้มาเมื่อวาน
อืม
ได้มาตอนแบบบ่ายๆด้วย
แถมส่งมาตอนที่ภรรยาอยู่ด้วย
แล้ว ใช่ อยากไม่ทำอะไรกับมันเลยจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องแล้วก็มาดูกันว่า
โอเค
robododancouga เนี้ยมันมีอะไรยังไงบ้าง
ครับ
นะครับผมซึ่ง
โอ้
นอกนอกจากตัวเนี้ยผมก็มีตัวเก่าซึ่งเป็นโซออโชโกคินอยู่นะ
อ๋อโชโกคิน เย้
แล้วไอ้คุณบอกหมีเนี่ย
อะฮะ
เขาบอกว่าเขามีเรื่องอยากจะพูดมากเลยพอรู้ว่าเราจะคุยเรื่องdancougaเนี่ยเขาเอา smp ของเขามาด้วย
ซึ่งถ้าใครจำได้ตอนที่ถ่าย
โอ้โฮ
อ่า
คลิป smp อ่ะ
อะฮะ
ผมไม่เอาตัวนี้มา
เพราะ
ครับ
เพราะปัญหามันเยอะมาก
เออแต่พอรู้ว่ามีคลิปนี้ก็เอามาเลย
ขอใส่ซะหน่อยเหอะ
อ่า
อ้อ
ความคับแค้นใจส่วนตัว
โอ้ <laughs> ซึ่งวันนี้เราจะได้เห็นdancouga สามแบบสามขนาดเลยแต่ซึ่งจริงๆมันไม่ครบนะดันคูก้ามันมี
ครับ อาๆ หลายยี่ห้อ
เออหลายเจ้าหลายยี่ห้อออกมามากแต่ทำไมมันถึงออกได้เยอะขนาดนั้นน่ะทำไมลิขสิทธิ์มันขายได้เยอะขนาดนั้นน่ะคุณมอส
อา ครับ เออ
เพราะผมรู้สึกว่าหนึ่งคือตอนนี้เรื่องเนี่ยเป็นอนิเมะปีแปดห้า
อืม
อา
ซึ่งมันเป็นหนังหุ่นยนต์เรื่องแรกที่ ตัวหุ่นยนต์น่ะเล่นได้หลายแบบมากหนึ่งเป็นหุ่นสี่ตัว
อ่า
ที่แปลงร่างเป็นยานพาหนะสี่อย่าง
อ่า
ครับ
และเป็นร่างสัตว์ได้อีกคือ
คือหนึ่งตัวเนี่ยสามารถแปลงร่างได้สามแบบ
อ่า
แล้วมีทั้งหมดหุ่นสี่ตัวก็ยังสามารถมารวมร่างเป็นหุ่นใหญ่
มารวมร่าง หนึ่ง
ใช่
ใหญ่ได้อีกหนึ่งตัว
อ่า
ใช่ซึ่งตอนที่มันฉายเรื่องนี้เป็นอนิเมะผลิตโดยอาชีโปรดักชั่นซึ่งเป็นค่ายการ์ตูนหุ่นยนต์ค่ายที่คือทำสองเด่นสองอย่างหุ่นยนต์กับ
ครับ
สัตว์เวทมนต์
อ่า
อ่าพวกแนวมาโฮโชโจพวกสวีทมินท์พวก
อืม อ่าฮะ
โยโกะโยโกโซะอะไรเงี้ยพวกสายเนี่ยจะเป็นของค่ายนี้แต่อาชีพทำหุ่นยนต์หลายเรื่องเทนดอร์แว็กอะไรอย่างงี้
อ่า อืม อ่า
หลังๆก็มีงานอยู่บ้าง
เอาที่เอาที่เคยฉายบ้านเราดิหน่อยดิ
มิกิโอโม
อ่า
อ่า
บ้านเราใช้ชื่อว่าสาวสาวน้อยจีจี้อ่าหรือเร็วๆนี้ก็คือเมื่อไม่กี่ปีก่อนก็มีเรื่องไปเกิดใหม่พร้อมสมาร์ทโฟนผมจำชื่อไทยไม่เป๊ะแล้วก็ก็เป็นของค่ายนี้เหมือนกันแต่ว่าจุดเด่นของ
อ่า
dancouga คือนี่คือผลงาน turn pro ของ mechanic design ชื่อดังคนหนึ่งมาซามิโอบาริ
ครับ
อ่าเป็นผลงานเปิดตัวของเขาซึ่งคนเนี่ยก็มีทั้งทั้งผู้กำกับ
อ่าฮะ
อืม
character design แล้วก็เป็น mechanic design
ครับ
เด่นๆก็มี
มาทุกตำแหน่งเลย
ใช่ dancouga อันนี้เด่นๆใช่ไหมดันคู
อ่า
นี่คือเรื่องเปิดตัวเขาเลย
ก้า ใช่แล้วก็มีดังไกโอ
อ่
ใช่ใช่หร
อ่า
าเฮ้ยผมชอบดาเรลผมชอบ
อ ขอเช็คแป๊บหนึ่ง
อ้าว มาเช็คอะไรตรงนี้เนี่ย เอาตัดตัดตัดไป อย่าไปฟังมันอ่ะ
อ่ะ ไม่ก็มีก็มีหลายเรื่องคุณดังไกโอมี
อิ
เออ
อิกเซอร์อิก
สวัน
อ่าอีกอ่าอีกเซอร์
เซอร์เอออิกเซอร์อิกเซอร์อิกเซอร์อ่าแล้วก็มีไออะไรนะกาวิออน
ครับ
อ่า
เซลหุ่นสไตล์เนี่ยจะเป็นผลงานของคุณมาซามิโอบาริอ่
ครับ
อืม
า
อ่า แต่โอเค วันนี้เรามันได้หลักหลักๆกันที่ dancouga นะ
ครับ
ครับ
ครับของ threezero
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราควรเคลียร์
อ่าเคลียร์พื้นที่ขยับไปก่อน
ชุดนี้ออกไปหน่อยฮะ เรามาแกะกันสดๆอีกแล้วฮะรายการนี้
ครับ
อืด
เราชอบความดิบ
<laughs>
แล้วก็หัก
อ่ะเดี๋ยวอันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคุณคุณถ้าถ้าดิบตัวนี้หักนี่คุณตายก่อนเลยนะ
ไม่ใช่ดิบอะพวกเรา มันอะไอตัวหัก จับอะไรก็หัก
<laughs> ต้องระวัง
อย่าอย่ามาจับของผมนะ
<laughs> แต่แต่แต่
อ่าอ่าอันนี้เป็นกล่องแบบ Windows ฮะ
อ่าฮะ
เปิดมาจะโชว์ได้
มีแผ่นรองให้ด้วย
อ่า อย่างที่บอกแต่ว่า อย่างที่บอกว่าจริงๆกล่องของ ทาง threezero นะไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่หรอก
อ่าฮะ
แต่อันนี้ก็ดูดีนะ
หนาแน่นนะ
ดูดูหนาหนาใช้ได้อยู่นะครับปกติมันจะกล่องแบบกระดาษลังอ่ะอ่า
หนาแน่นอยู่นะ อ่า
ก็ดูแข็งแรงนะ
แข็งแรงแข็งแรง
ติดตีตุ๊กแกด้วยอ่ะ
ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แข็งแรงกว่าแบนได เดี๋ยวนี้แบนไดกล่องอ่อนอ่อนแรงมาก เพียงแต่ว่าคุณแบบลักษณะการพิมพ์หรืออะไรเงี้ยมันมันยังดูไม่พรีเมียมเท่าไง
อ่าอ่าใช่
แต่ก็เคลือบด้านนะเนี่ยมี
แต่สวยแต่ถือว่าผมว่ากล่องนี้สวยขึ้นสวยละกล่องนี้
อ่าอ่า
มีสปอ
ดีขึ้นละ
ดีดีกว่าดีกว่าตัวเก่าๆที่เคย
ตยูวีด้วย
ดีกว่าตัวเก่าๆ
พิมพ์สีเงินอืม
เพราะว่าอย่างเคยดูกล่องอุลตร้าแมนอะไรเงี้ยมันไม่ค่อย
อ่า
work แต่อันนี้ผมว่าเริ่มเขาเริ่มแบบ
พัฒนา
พัฒนารูปลักษณ์กราฟิกอะไรของเขาเพิ่มมาแล้ว
กล่องเลยแพงด้วย
ก็ด้วยแต่ตัวนี้มันมีเหตุผลที่มันแพงไง
อ่า
อืม
อ่า นะฮะโอเคแกะออกมาครับก็มีคู่มือนะสำหรับในการใช้ประกอบในการแปลงร่างนะครับผม
อ่า ครับอ่าฮะ
ตัวนี้ต้องบอกว่าเขาเขียนไว้ว่าเป็น Kevin Saul Redesign
แปลว่า
แปลว่าอันนี้คือมันเป็น dancouga ที่มัน redesign ใหม่
อือฮึ
ซึ่งเควินซอนี่น่าจะเป็นบุคคล
บุคคล อา
นั่นนะนะครับผมอ่าอันนี้ผมไม่ได้ศึกษามาจริงๆผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแล้วถ้าใครรู้รบกวน
อา ครับ ช่วยบอกด้วยแล้วกัน
ช่วยบอกหน่อยกันฮะว่าคุณเควินเนี่ยเขามี
ผลงานอะไรบ้าง
ผลงานอะไรบ้างหรือเขาเป็นสตูดิโอ
อืม
อะฮะ
รับออกแบบอะไรเงี้ยช่วยบอกเราหน่อยเพราะว่าอันนี้เราเราเออไม่ได้ศึกษามาอันนี้คือ
เราไม่รู้จักเขาจริง ๆ
ได้ได้ของมาก็เอามาเลยนะฮะ
<chuckles> อา
กล่องแพ็คจะเป็นแพ็คพลาสติกนะครับผม
ครับ
จะมีเป็นตัว dancouga เนี่ยแหละแต่จะแยกเป็นแยกชิ้นมา
อา
อ่าเป็นหุ่นสี่ตัวแยกชิ้นมาพร้อมกับมือครับ
ครับ
ใช่
ครับ
ส่วนอีกลังแผ่นแผงข้างล่างเนี่ยจะเป็นพวกอุปกรณ์ประกอบเช่น
อาวุธ
อาวุธชุดใหญ่
อาวุธเอ่อตัว
ตัวปีก
ปีก
ปีกหลัง
ปืนใหญ่
อืม
ปืนใหญ่ดาบ
แล้วก็ดาบดันคูเคน
ครับผม
ครับ
แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยมีชิ้นส่วนปืนของตัวแต่ละตัวเนี่ยมาให้ด้วยนะฮะ
คือจริงๆปืนของ
อา
dancouga มันคือมันเกิดจากปืนสี่กระบอกรวมกัน
ครับ
อ่า
อ๋อเหรอครับ
ผมอ่า
ใช่ นี่ไง
อืม
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันชื่อว่าไดกัน
ครับ
อ้าวเดี๋ยวได้นะคุณต่อเล่นไม่ได้หลายตัวไม่นะ
เล่นก็เล่นไง ไม่ได้ ไม่ได้ต้องรู้ขนาดนั้น
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ก็ถ้าผมไม่พูดอย่างนี้ผมก็คุณจะมีซีนอะไรให้พูดอ่ะ
โอ้โห
ฮะอ๋อแบบผมไม่อ๋อเออรู้แล้วเงียบๆไปเหอะอะไรเงี้ยเหรอ
จบเลยนะ ต้อง ต้อง ต้องแค่นั้น
เออจบจบเลยนะ
จ้าจ้าจ้า
จบจบเลยนะเรามาแกะกล่องดูฮะคุณแมนเอาเหยี่ยวไปก่อนไอ้เนี่ยน่าจะบางสุดแต่ว่า
อา น่าจะดีกว่าของบันไดอะ
อีเกิลอีเกิล
เออ
อินซีอินซี
อ่ะคุณคอยบรรยายมีตัวอะไรบ้างอันนี้แมมมอส
อันนี้ก็เป็นบิ๊กมอสบิ๊กมอสก็คือแมมมอสกับบิ๊กกันแหละ
บิ๊กมอส อ่ะงั้นเดี๋ยวเรา
คือจริงๆอ่ะแค่ตัวเดียวก็ก็ก็จบแล้วเพราะเพราะเพราะว่าที่เหลือคือทั้งอินซีก็คือแค่หัว
อ่ะเดี๋ยวเราเอาออกมาทีละตัวก่อนนะแล้ว
เอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อน
อืม
เดี๋ยวเราเก็บเก็บแพ็คลงไปเพราะ
เดี๋ยวแพ็ก
นี่คือรางรถถัง
ว่าเดี๋ยว อ่าโอเคครับท่านท่านท่านแทนอ่าตอนนี้คืออันนี้เรียกว่าถ้าเป็นร่างเนี้ยจะเป็นร่างยานพาหนะเนาะ
ไม่ตัวนี้แปลงแปลงรถถังได้อีก
อะฮะ
อ่ะใช่งั้นงั้นเดี๋ยว
อางั้น
เรามาลองแปลงแมมมอสไอ้บิ๊กมอสตัวเนี้ยให้
อืม
ก่อนดีกว่าอา
เป็นรถถังกันเลยดีกว่านะครับผม เราแปลงจากหุ่น
ครับ
มาเป็นช้าง
อา
แล้วถึงมาเป็นยานพาหนะเพราะเราอยากให้ดูร่างยานพาหนะก่อนนะครับผม
ยานพาหนะก่อนอะฮะอา
พวกนี้อยู่ร่างยานอยู่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแปลงแต่ว่าการแปลงจากร่างหุ่นมาเป็นร่างช้างเนี่ยผมว่าลงตัวไม่มีอะไรแต่แปลงจากร่างช้างอ่ะมาเป็นยานพาหนะน่ะเราอาจจะยังดูคู่มือคือคู่มือดูค่อนข้างยากมากนะตอนนี้นะครับ
ครับ อะฮะ ครับ อา ครับ เพราะว่าคู่มือเขา อ่า ล ลาย ลายที่เขาลงเนี่ย
ลายของตัวหุ่นเนี่ย
อา มันเยอะ
มันเยอะเลยเราเลยไม่รู้ว่าไอ้บางจุดบางช่องเนี่ยมันคือตรงไหนกันแน่แต่มันก็สามารถคาดเดาแล้วออกมาได้แต่หมายถึงว่าความลงตัวที่แบบเป็นชิ้นๆเนี่ย
อะฮะ อะฮะ ใช่ ก็ อะฮะ
มันไม่เหมือนอาจจะไม่เหมือนโซออฟโชโกคินหรือบันไดที่บอกว่ามันมีจุดล็อกจุดอะไรที่มันตายตัว
อะฮะ ครับ อะฮะ
แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้มีจุดขยับที่เยอะกว่าโชโกคิน
ใช่
เออเขามันมีจุดขยับที่แบบที่ว่าในร่างหุ่นน่ะน่าจะขยับได้เยอะกว่ามันก็เลยมีจุดที่บิดเบิดอะไรได้เยอะมาก
อือฮึ ครับใช่
ข้อดีก็คือจุดขยับอะ
ครับ
เยอะแล้วสองคือที่จับดัดเมื่อกี้เราหามุมอะไรอะแข็งแรงมากนะ
อืม อะฮะ อืมครับ
ค่อนค่อนข้างไม่แบบไม่น่าจะหักง่ายๆ
อา
ถ้าเป็นแบบเราหักแบบนี้กับของบันไดผมว่าหักไปแล้ว
<laughs>
ชัวร์
อย่าพาดพิงเขาสิ
นะครับผม ซื้อมาแล้วเราพูดได้แต่ปกติอะถ้าถ้าเราถ้าเราทำตามคู่มือไม่น่ามีปัญหาหรอกเออแต่ว่าตัวเนี้ยคู่มือดูยากนิดนึงแล้วก็
อา เราเป็นผู้บริโภค เราคือผู้บริโภค อาใช่ อา ครับ
การคาดเดาในการแปลงร่างเองเนี่ยก็ค่อนข้างยากเพราะว่าเออชิ้นมันไม่รู้ว่าจะพับเพิ่มอะไรยังไงเลยเพราะบางบางจุดอย่างตรงขาเนี่ยมันมีแกนเหล็กที่ดึงลงมาได้อีกเออเราก็ลองส่องเอง
อา อาใช่ครับ อา ซึ่งซึ่งอา ซึ่งในคู่มือมัน
นะครับ
เราอะ
มันก็บอกแต่มันไม่ชัด
บอกแต่ว่ามันไม่ชัดอะ
เพราะมันดันให้มันมีลายอะไรบางหมดเลยนะครับอ่ะเมื่อกี้คุณหมอถามว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยมันถลอกมาเองหรือมาทำแบบมันเสียมาหรือเปล่า
อะฮะ อา
เขาตั้งใจเขาอุตส่าห์ทำรอยถลอกมาให้
นี่ นี่นี่กล่องเพิ่งเปิดนะครับ คุณจะบอกว่าถลอกเถลิกอะไรตอนนี้
ครับผม หลายหลายคนอาจจะมองเอ๊ะทำไมมันมีรอยถลอกอะไรมาแล้วอันนี้คือเขาทำสีแบบ
จงใจ
ใครชอบสีเนียนๆสวยๆอ่ะสงสัยคงต้องข้ามชุดนี้ไป
อา ครับ
นะ
ถ้าคุณชอบแบบ งานสแบบสมบุกสมบันอา
เทือนๆหน่อยสมบูรณ์สมบัติหน่อยอ่ะเนี่ย threezero อาจจะเหมาะคุณอ่ะคราวนี้เราจะมาแปลงครับ
ครับ ครับ
ให้มันกลายมาเป็นร่างสัตว์ทุกตัวว่าเป็นยังไงบ้าง
อา ครับ
ซึ่งผมแปลงเสร็จแล้วฮะตัวแรก
อันนี้ไม่ต้องแปลง
<laughs> เราเรียกว่าแปลงใช่ไหมตอนนี้เนี่ย
เออ
เพราะว่าเป็นตัวเดียวที่มีแค่สามร่างอ่ะมีแค่สองร่างเพราะว่าเป็นยานพาหนะกับร่างสัตว์เป็นร่าง
<laughs> อาสองร่าง
จริงๆก็มีสาม
เดียวกัน
ใช่
นะ อีกร่างคือร่างหัว
เออแต่นั้นถือว่าเป็นรวมร่างไง
อา อ๋อ
เออ
อ่าคราวนี้อีกสองตัวเนี่ยพาหนะ
อา
กันอื่น
ไปแล้ว
อา
เรามาดูร่าง สัตว์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม
ขอเสริมก่อนว่าไอ้ร่างเนี่ยเขาเรียกว่า normal mode คือร่างเริ่ม
ครับผม
อ๋อ
ต้น
อ๋อ
ส่วนร่างสัตว์เนี่ยเมื่อก่อนเรียก beast mode แต่ว่าแต่
อ่าฮะ
ครับผม
จริงๆเดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็น aggressive mode
เดี๋ยวมันมันมันเปลี่ยนตอนไหนเนี่ย
อ่าครับผม
ไม่รู้ตามคู่มือเขียนว่า aggressive mode ไง
ก็
อ๋อ
ก็เลยตามเขา
อ๋อ
ก็ของเราก็อาจจะนั่นอาจจะแบบเปลี่ยนมาเพื่อ อะไรอะให้เหมาะกับรูปร่างโอเคคราวนี้เราลองมาแปลงเป็น
อ้าว
เจ้าช้างกันดีกว่าฮะ
พี่ช้างยักษ์ของเรา
พี่ช้างยักษ์ลองแปลงไปพร้อมๆกันเลยดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ
อืม
อ่า
เนี่ยเอาเล็บออกมากางเล็บ ร่างสัตว์เห็นไหมง่ายจบละ อ่ะถางขาหน่อยให้ดูเหมือนสัตว์
ตัวเล็กนี่เดือยเห็นชัดเจนในการเสียบว่าให้มันอยู่แน่น
เออตัวเล็กอาจจะนั่นกว่าแต่นี่เราอาจจะยังเล่นไม่ถูกต้องไงช้างนี่เราต้องหด ขาเข้าไป
อืม
อ่า
แน่นเกินอ่ะโอเคนี่
แล้วก็เอาหางลงเอาปืนลงปืนลง
อืม
เอ๊ะช้างเขาไม่มีหางใช่ไหมผมดูเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะหางเนี่ย อ่ะแต่พอเป็น ชุด ร่างสัตว์เนี่ย ผมว่าสวยขึ้นนะ
อืม
นี่คือร่างสัตว์ของ หุ่นสีตัวของ dancouga
ครับ
ชุดนี้นะครับ
ครับ
คราวนี้เมื่อกี้ร่างยานพาหนะเรามองว่ามันอาจจะขยับเลยได้มาก
อ่า
อืม
ดูแต่ว่าพอเป็นร่างสัตว์เนี่ยกลายเป็นว่า จุดขยับของมันเนี่ยมันสามารถ
อ่า จะโชว์เต็มที่แล้ว
เออโชว์ action อะไรได้คืออันนี้ผมคิดว่าคือสิ่งที่เหนือกว่าไอ้สินค้า dancouga ตัวก่อนๆ
อ่ะใช่ครับเพราะว่าความนี้มันมีจอยจุกขยับเยอะอยู่
เออจุดขยับในในร่างที่แบบไม่ใช่รถอ่ะ
อ่า
อืม
มันทำให้รู้สึกว่า แม้แต่เป็นร่างสัตว์เนี่ยมันมีจุดขยับทำ action ได้
ใช่ครับ
ขณะที่ตัวอื่นๆน่ะร่างสัตว์มันต้องยืนตรงๆไงเพราะว่าจุดขยับมันเป็นแค่การพับ
อ่า ครับ
อืม
ไม่ใช่เพื่อมาให้แบบเป็น
อ่า
action ออกท่านะครับผมผมคิดว่าตัวที่แปลงยากสุดตอนนี้คือช้างนี่แหละตัวอื่นไม่มีอะไร
อ่า คือถ้าคือถ้าเราไม่คุ้นมันเนี่ยช้างเนี่ยจะแปลงยากเพราะมันมีความซับซ้อนในการขยับ
แต่จริงเขาบิ๊กมอสมันคือแปดหกสิบเปอร์เซ็นต์ของลงหุ่นแล้วนะ
ไม่ใช่หกสิบร้อยแปดสิบเข้าไปแล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
นะครับนี่คือร่างสัตว์ของ
ด้านคูกอ
ดันคูก้า ของ threezero อ่ะคราวนี้เราจะไปดูอีกหนึ่งร่างครับซึ่งเป็นร่าง มนุษย์ร่างหุ่นยนต์เนี่ยแหละ
อ่า
Human
ของแต่ละตัวว่าเป็นยังไงกันครับ
Human Mode
ดูจะแปลงง่ายขึ้นเยอะ
ก็คือจับมันยืนซะ แล้วก็เอา เนี่ยหมัดมันซ่อนอยู่ในเล็บ
ซึ่งถ้าบิ๊กมอสแปลงเป็นร่างหุ่นได้ก็จะจบง่ายแล้วเพราะว่า
อ่า
เพราะว่าร่าง dancouga ผมก็ใช้ร่างนี้แหละ ใช่ไหม
มันแทบจะไม่เปลี่ยนอะไรเลยอยู่แล้ว
มันแทบไม่เปลี่ยนอะไรแล้วไปแค่เอาอย่างอื่นเข้ามาสวมแต่ก็เดี๋ยวต้องดูว่าตอนแปลงร่างเป็น dancouga แล้วมันจะยากแค่ไหนนะครับ ตรงนี้นิดนึงฮะเทคนิค หัวถ้าไปดึงออกยากแต่นี้มันดันได้ ก่อนจะแบบพลิกออกมาแล้วก็
โอ้อย่างนี้นี่เอง
ดันหัวเข้าไปแล้วก็อันนี้น่าจะขึ้น
อืม
แค่พลิก ขึ้นไปข้างบนเนาะ
อืม
อย่างนี้
ของตัวนี้จะมีพิเศษคือปลายพับที่สองเป็นชุดเหล็ก
นี่ นี่
บิ๊กมอสอ่ะคราวนี้เรามาดูว่าผมจะสามารถแปลงร่างตัวนี้ได้โดยที่ไม่ต้องดูคู่มือไหม
ตัวเล็กนี่น้ำหนักการยืนดีไม่ถ่วงไม่ไม่หล่น
อืมนี่
ทัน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 
ทันทันทั น
กลายเป็นว่าถ้าแปลงจากร่างสัตว์
อ่าฮะ
มาเป็นร่างหุ่นง่ายละ
อ่าครับ
ผมคิดว่าไอตอนที่ เราเริ่มชินแล้วไง เริ่มใช้เวลาน้อยลงฮะ
<laughs> ครับ
อืม
แล้วถ้าให้ดูเนี่ยคือกลายเป็นว่าร่างหุ่นผมว่า คุณว่าสวยสุดไหม
ดูมีความเท่มากกว่า
เออมันดูมีความเท่มากขึ้นน่ะ
อ่าฮะ
ของแต่ละตัวคือดูไม่
อ่า
แบบบางที ถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะมันร่างนี้มันจะดูก๊อกแก๊ก
ใช่ใช่
กับอันอื่นแต่กลายเป็นว่า threezero อ่ะทำ ร่างหุ่น ร่างมนุษย์เนี่ย humanoid เนี่ย
อ่าฮะ
ออกมาได้ดูดีที่สุดใน
ใช่
ในบรรดาทุกร่างด้วยกันครับ
ครับยิ่งยิ่งเจ้าตัวเล็กนี่
จริงๆกลไกไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะถ้าเทียบดูนะก็คือจริงๆยังอุตส่าห์เหลือทิ้งหน้าไว้ให้เห็นชัดๆว่าเป็นหน้าหุ่นอยู่แต่ถ้าถามว่าในลักษณะตัวเท่านี้ขนาดเท่านี้
อ่า อ่า อ่าฮะ
ผมว่ามันโอเคอยู่นะที่
ใช่ครับ
ที่ดีไซน์มาก็มันก็เหมือนในการ์ตูนอะ
อ่า
หน้าค่อนข้างชัด
ครับ
คือหน้าหน้าปั้นน่ะดุหน่อย
อ่า
ที่มันต่างจากตัวอื่นนะครับ
ครับ
อืม
และและคราวนี้ฮะ มาถึงจุดสำคัญที่สุดครับ
อ่ะ
เราต้องรวมร่าง
อ่า
มันให้เป็น
นะ
dancouga
มา
คูก้า
ก็แปลงกลับไปร่างเดิมกลับไปกลับมาเนี่ย
<laughs> นี่ไงคือความสนุกของการเล่นหุ่นยนต์แปลงร่าง
<laughs> มันกางออกได้
อืมอ่ะ
อ่ะตรงนี้dancouga ต้องพับตรงนี้ขึ้น
สิง
สีเหลืองขาขวานี่นะ
เออ
เสียบไปตรงๆได้ละ
อืมได้ไหม เหลือเหลือขาซ้าย รวมร่างสรรพสัตว์
เอาล่ะ สรรพสัตว์
เออ
dancouga ซับเหงื่อกัน
โอ้
เรียบร้อยแล้วครับต้องบอกอันนี้เราตัดต่อมานะฮะจริงๆเนี่ยแปลงกันเป็นชั่วโมงเลยนะ
อา ครับ ใช่ครับ
โอเคพอแปลงร่างออกมาแล้วตอนแรกผมรู้สึกว่าตัวมันเล็ก
อะฮะ
แต่พอมันนี้อ่ะเดี๋ยวคุณมาเอานี้ลงไปก่อน
ก็ใกล้เคียงกันนะ
ค้นพบว่าตัวเท่ากับโซโชคินครับ
อา
แต่ผอม
อา ผอม ผอมเพรียว
ผอมเพรียว
เป็นเป็นคนล่ำกับคนลีนอ่ะ
อา
อืม
เออ
คนลีที่รายละเอียดเยอะชิบเป่ง
เมื่อมาเทียบกับ
ใช่ สรุปก็คือถ้าใคร
เอส smp
ชอบ detail
อา
แล้วก็ความสูงแบบ Soul of Chogokin เนี่ยผมว่าเล่น
อะฮะ
threezero เนี่ยได้
ได้
นะ
แต่แพงกว่านะ
แต่แพงกว่าตอนนี้แพงกว่าเพราะว่ามันออกมาใหม่กว่าไงแต่ไม่แพงเท่าของ
อะฮะ
Sentinel ซึ่งตัวจะเล็กกว่าด้วย
อืม
ใช่ไหมผมว่าข้อเสียของตัวนี้เลยอ่ะคือบางจุดเวลาเราแปลงเข้าล็อกแล้วมันดูไม่ลงล็อกเท่าไหร่
อืม อะฮะ
เพราะว่าในแต่ละร่างจุดพับเขาเยอะมากทำให้แบบความพอดีในการเป็นชิ้นส่วนอ่ะ
อะฮะ อา
มันมันมันมีความมีความคลาดเคลื่อนได้เยอะแต่ว่าเรื่องการขยับเขาอ่ะถอยไปนึงผมจะลองขยับให้ดูเพราะว่าแขนขาเนี่ย
มันมีความคลาดเคลื่อน อา อา
เฮ้ยมันขยับได้เยอะนะ
อ
อืม
คือมันมันมันเต็มที่นะคือพอแปลงร่างเป็นหุ่นรวมร่างแล้วอ่ะ
า เขาก็ยังขยับได้เต็มที่อยู่
เขายังขยับได้เต็มที่อยู่ขาเนี่ย
อืม
ได้เยอะนะก็คือไอ้
ยกได้อะ
ข้อเท้าเนี่ยมันหักได้อย่างนี้ไง
อาอา
คือมันสามารถแบบขยับได้สนุกอ่ะเนี่ยแล้ว
อา
อืม
ก็มันมีแบบจุดที่แบบนั่นได้ซึ่งของบันไดอ่ะทำไม่ได้หรือไอ้ตัวโซโชคินเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่า
อะฮะ คือข้อเท้าขยับไม่ได้แล้ว
เรามาดูตัวเก่าอะฮะ
ล็อก
อืม
ล็อกข้อเท้าไปแล้ว
เนี่ย
แต่คุณต้องว่าตัวเนี่ย
ตอนนี้ผมไม่ผมไม่กล้าหักไปข้างหน้าด้วยเนี่ยกลัวมันจะพัง
แต่คุณต้องว่าตัวเนี่ยออกมายี่สิบ
แต่จริงๆ
ปีแล้วนะ
เออเนี่ยเนี่ยได้อย่างนี้ใช่ไหม
อา อาๆ
โซโชคินได้แค่นี้
ครับ
อ่ะแต่ตัวนี้มันออกมานานแล้วแล้วคือมันคือ
อา ด้วยเทคโนโลยี ณ ตอนนั้นที่ทำได้อา
ณตอนนั้นเนี่ยมันก็คือเนี่ยกางแขนกางขาแล้วก็
อา
แค่พับข้อต่ออันนี้
อืม
นะครับ
อา
เพราะฉะนั้นใครอยากเล่นที่แบบเป็นตัว action อ่ะคือจัดท่าสวยๆอ่ะ
อา อา
ท่าดงท่าดาบอะไรเงี้ยผมว่าต้องเอา threezero แหละแต่ว่าต้องบอกว่าความแข็งแรงแบบความรู้สึกความแน่นของมันอ่ะ
อา
มันจะไม่ไม่เหมือนโซโชคินนะ
คือถ้าคุณจับของเล่นที่เป็น เป็นสไตล์ของญี่ปุ่นมาก่อนเนี่ย ความเป็นเหล็ก ความเป็นอะไรเนี่ย มันไม่ ช อันเนี้ยของญี่ปุ่นมัน มันคุ้นมือคุณอยู่แล้ว
ตัวนี้จะเบาเบาหน่อยเพราะมันก็เหล็กเป็นเฉพาะช่วงข้อต่อแ
อืม มันเป็นโครงเหล็ก
อา
ต่ว่าส่วนอื่นๆอ่ะจะเป็นพลาสติก
อา ใช่
แต่ว่าเป็นพลาสติกแบบเหนียว
ครับ
อืม
คือตัวนี้ถ้าตกอ่ะอาจจะรอดเพราะว่าเนี่ยอย่างตรงนี้ครับ
โอเค อา อย่างปืน อย่างปืนครับเป็นต้นอา
อย่างปืนเนี่ยมันก็เป็นพลาสติกเหนียวเลยคือพลาสติกเหนียวเหนียวคือไม่ให้หัก
อาใช่ อะฮะ
แล้วก็ตรงปืนช้างเนี่ยก็เป็นแบบเนี่ยอ่อนๆ
อา
คือดัดได้
อา
คือถ้าตกไปก็จะไม่หักแต่ว่าเหมือนปืนเนี่ยเขามีมาให้เปลี่ยนนะเปลี่ยนแบบแข็งได้แต่ว่าไม่แนะนำฮะเพราะว่าตัวนี้มันเล่นหักหักกระดัดเยอะมาก
อืม อาๆใช่
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะแบบไป เอ่อเอาของแข็งๆมาใส่มันหักแน่ๆเพราะว่ามันเมื่อกี้มันค้ำมือเต็มไปหมดเลย
ครับ
แต่ว่าเอ่อพวกตัวนี้แปลงร่างไม่เจ็บมือนะ
อา ใช่ ๆ ไม่เหมือน ไม่เหมือนตัวอื่นของ threezero
เออมันไม่ตัวอื่นมันมันมันสบายมือ เนี่ยคือข้อดีของ
ทรี
robodou threezero ตัวนี้นะครับผมถ้าเทียบกับโซโชกินเก่าตัวนี้ผมว่าทรงเหมือนในอนิเมะ
threezero ครับ อา อา
ดูสวยแบบอนิเมะนะครับ
ใช่ ครับ
แต่ด้วยกาลเวลาเนี่ยตัวนี้เป็นโซออฟโชกินตัวแรกมันพลาสติกก็จะเหลือง
อา
มัน
แล้วมันก็จะขยับได้ไม่เยอะ
อา
มันมีสองเวอร์ชันในตัวนี้นี่คือเวอร์ชันแรกสุด
อา
แล้วก็มีเวอร์ชัน
ใช่
R ที่ปรับปรุงอีกรอบหนึ่ง
แต่ว่าถ้าใครมีตัวนี้เวอร์ชันนี้แล้วอ่ะมีเวอร์ชันเก่าอยู่อ่ะผมว่าข้ามไปไม่ต้องซื้อเวอร์ชัน
อา
R
อา
ให้มาลองดูว่า threezero ตัวนี้มันโอเคไหม
ครับ
นะครับผมหรือลองไปดูของ Sentinel แต่ของ Sentinel ราคามันสูงมากแล้วตัวมันเล็กกว่านี้
อ๋อ อ๋อ
และนี่อ่ะแล้ว smp นี่เป็นไงคุณหมอเพราะผมไม่ได้ซื้อผมไม่ได้เล่น
ก็ไม่มีอะไรก็คือมันเป็นตัวที่ ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงกว่า smp ตัวอื่นๆ
อา
ถ้าเป็นตัวเดี่ยวนะ ไม่ใช่แบบตัวรวมร่างอะไรอีกนะ
อา
แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบน้อยกว่าตัวอื่น คือหนึ่งถ้ามองว่าความสวยงามมันอะเฮ้ยมันสวยนะ detail ดีมาก
อา
แต่ผมรู้สึกมันไปไม่สุด สติกเกอร์หนา
อา
หนามากและก็หลุดง่ายอย่างที่เห็น
อา
คือจริงๆผมแค่สงสัยว่าแค่แยกชิ้นสีแดงมาอีกสี่ชิ้นทำไม่ได้เหรอ
อ่ะสี่สี่ชิ้นนี่คือนี่นะ
ปีกใช่ เป็นสติกเกอร์แปะ
ก็อย่างที่ผมบอกไงก็คือถ้าฉีดพลาสติกมาอีกชิ้นก็มันก็เปลืองเขาอ่ะ
อา
อืม
จะทำทำไมใช่ไหม
อ่าอย่างแรก อย่างที่สองคือเปราะ คือสวยตั้งโชว์สวยแต่ว่าไม่เหมาะกับการแปลงร่างเล่น ให้ดูซากมัน นี่คือปืนของมันคือไอกัน
อา
ซึ่ง มันผมแค่ตั้งในตู้เฉยหักคามือ นี่คือต่อกาวแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ อันนี้คือเราใส่มือนี้ไว้
ใช่ ถือไว้แล้วก็ตั้งไว้ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักก็หัก
อา
ข้อต่อของมือไงเพราะมันหนักไง
ใช่
อ๋อ
ใช่เพราะปืนเพราะปืนมันหนัก
หนักแบบว่า
เหมือน เหมือน Pramo ที่ว่าไม่ควรจะต้อง ไม่ควรจะ
ใช่
อยู่ลอยในอากาศ หรือการที่มันไม่มีอะไรค้ำถูกไหมครับ?
อ่า
ครับ
ข้อสาม ส่วนหัวแปลงร่างไม่ได้แต่จะ
อา อาแน่นอน มันเล็ก
เลยให้เป็นชิ้นไอ้นี่มาชิ้นสำเร็จมาก็คือ
สำเร็จมา เป็นทั้งนก
เป็นนกกับร่าง
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์ Humanoid Mode
อา อะฮะ
ซึ่งที่ส่วนเล็กมากเล็กจนผมแปลกใจว่าทำไมมันเล็กจิ๋วขนาดนี้
ก็เพราะมันเล็กเขาถึงแปลงร่างไม่ได้ไง
อ่า
เออ
เออ
อย่างที่สี่ที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิเป็นปัญหาที่สุดก็คือว่า มันไม่ให้ดาบมา
อ้าว
อ๋อเขาขายแยก
ปัญหาคือดาบมันมีนะ แต่ขายแยกและเป็นพีบันได
ครับ
มีปีกเหรอ อีก อีกชุด
อ่ะ
มีกี่
นี้เหรอ?
โทษครับ
เวอร์ชันมี
อ่ะลืมไปอันนี้เขามีชุดอาวุธนะเรายังไม่ได้แกะออกมา
อ่า
ก็ชุดอาวุธของหุ่นยนต์ตัวเล็ก
เนี่ย
อาหุ่นยนต์ตัวเล็กก็มี
ดา ดาบคือดันคูเคนชื่อดาบของมัน
อา
อ่าอันนี้เรียกว่ามีไม้ครบ
อา
เฮ้ย
อืม
คม กิฟเลย
ครับ
ไม่ ไม่เหมาะแล้วอันนี้
หนัก
ไม่เหมาะกับการให้เด็กเล่นแล้วอันนี้
หนัก หนักด้วยเดี๋ยวไม่เหมาะแล้วแล้วก็
แล้วก็ปืนชื่อไดกัน ไดกันคือจะประกอบจากปืนสี่กระบอกรวมกันของหุ่น
อ่าปืน
อา
ตัวเล็กนั่นแหละมารวมกันเป็น
อ๋อ
อ่ะอันเนี้ยคือปืนจะสี่กระบอกคุณตัวเล็กแน่นอน
ไดกัน อืม
อา
นะฮะ
ซึ่งไดกันเนี่ยของตัวอื่นมันจะเป็นอย่างนี้ยืดได้อย่างนี้ข้อต่อเห็นไหม
อืม
อา
แต่ของแต่ของซูเปอร์มิพาคือต้องเปลี่ยน part แล้วนะฮะ
ก็เข้าใจ อาเข้าใจ
ยืดขยับขยับไม่ได้
อา
อ่านี่ก็อีกจุดหนึ่ง
อา แต่นี่คือถอดได้
อืม
แต่อันเนี้ยของของ threezero เนี่ยนิ่ม
อา
ข้อต่อนิ่มมาก
อา
ใช่
เนี่ยถ้าถือถือน่าจะไม่มีปัญหา
เนี่ย
เพราะว่าเขาค่อนข้างแข็งแรงนะครับ อันนี้ที่บอกเมื่อสักครู่ครับ
พวกปืนเล็ก
ปืนเล็กตรงของหัวช้างเนี่ย
อ่าเขาจะมีแยกไว้ให้
เป็นพลาสติกแข็งมาให้แต่อันเนี้ยรับประกันเลยถ้าไปเปลี่ยนอ่ะคือมันจะสวยขึ้นไง
อืม
อ่า
หักแน่นอนถ้าตอนแปลงร่างคือต้องแปลงร่างเสร็จแล้วค่อย
อืม
ค่อยเปลี่ยนอ่า
เปลี่ยน นะครับ
ครับ
อันนี้ไม่ไม่แกะแล้วกันนะ เพราะว่า
อ่า
เราให้ดูเฉยๆแล้วก็มีพวก ปืนของตัวอื่นๆแต่พวกนี้พลาสติกหมดนะครับ
อ่าที่ ครับ
แต่ผมว่าปืน
อืม
redesign สวยนะ คือมี
อ่า
detail มีอะไรเพิ่มขึ้นเยอะเลย
อ่าใช่
อืม
ลองดูฮะ เพราะแต่อันนี้จะมี ร่างอื่นๆเพราะทุกตัวมีอาวุธประจำตัวหมดนะครับ
ครับ
ก็จะมีดอกมีดาบอะไรก็เอาเป็นว่า ถ้า dancouga ของ threezero เนี่ย robodou ชุดนี้มีของมาให้ครบ
ครับ
ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่ม
อ่า
ก็อาจจะขาดตัวไอ้เหยี่ยวดำอะที่มาประกอบร่างได้
อืม
ซึ่งเขาอาจจะออกมาทีหลังก็ได้ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่า เป็นไปได้
ก็ลองเลือกเล่นกันดูว่านี่คือ สองตัวเนี้ยไซส์เดียวกัน
ตามงบไปแหละ
อ่า
แต่ตัวเนี้ยสามพันใช่ไหมถ้าตอนนี้ซื้อโชคินอาร์เนี่ยตัวนี้ประมาณหกพันกว่า
อ่า ครับ
แต่ว่าถ้า dancouga ตัวเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณเก้าพันกว่า
เก้าพันกว่ากว่า
อืม
อ่า
ก็คือราคาแบบคูณไป tier สามแหละไปไป tier ไป tier เท่า tier เท่า
คนละเท่าคนละเท่าคนละหนึ่งเท่า
นี่คุณพูดราคาได้เต็มเต็มเลยใช่ไหมเนี่ย
เลยเออ อ้าวเราก็ต้องรีวิวให้ดูว่าแบบ
อ่ะ
จะเลือกเล่นแล้ว
ไม่กลัวที่บ้านด่าเหรอ
ก็ ก็ไม่รอดแล้วล่ะไม่เป็นไร ไม่รอดไปแล้วก็พูดได้ นะครับแต่ถามว่าจุดที่ดีจริงๆของตัวนี้คือความแข็งแรงของข้อต่อ
ครับ
เออ
สายพานสายพานหมุนได้ไหม
สายพานไม่ได้อันนี้คือนิ่งนิ่งอยู่ที่
แต่ตัวนั้นได้
อ่าตัวนี้
อ่า
ตัว
ตัวได้
เออใช่
อ่าตัวนี้ได้อ่าแต่ตัวตัวเนี้ยสายพานเป็นเป็น
โชคินโชคินหมุนได้
prop อะว่าง่ายๆนะครับ
อ่า
อืม
แต่เนี่ยคือมันขยับได้สนุกกว่า
อ่า
คือกลายเป็นว่าdancouga ตัวเนี้ย จริงๆเขาเน้นทำเพื่อการขยับ
อ่าใช่ครับ
นะแต่ว่า ก็อยากทำให้แปลงร่างได้ด้วย
อ่า
ผมคิดว่าจริงๆจะให้สวยนะคือเขาคงต้องมีหัวที่แบบเป็นหัวสำเร็จรูปอีกสักหัวหนึ่งอะ มาให้อะมันจะสวยกว่านี้แต่จริงอันนี้ก็ก็ไม่เลวนะ
อาจจะอยู่กับนกสีดำก็ได้นะ
มันก็ เออ
<laughs>
เออก็เห็นกันจะจะดีเอ้ยผมลืมไปเหมือนเขาบอกว่าถ้าถ้าร่างหุ่นมันจะต้อง
ครับ อ๋อไหลไหลจะยืด
ดึงอันนี้เออไหลไหลยืดออกมาได้อีกนิดนึงอ่าโทษทีโทษที
อ๋อ
เพื่อความ
อ่า
โอเค
สวยงามอ่านี่
ในเพื่อความสวยงามมันจะได้
อ่าดู
เพิ่มความแบบบึกบึน balance ของไหลขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะเมื่อกี้ลืมออกไปนะครับ
บาลานซ์บาลานซ์ขึ้น อ่า
เทปนี้ยาวนานนะเพราะว่าแปลงร่างกันเหนื่อยเหงื่อตกมากบอกเลยว่าdancougaตัวนี้แปลงร่างไม่ง่ายตัวที่ไม่ง่ายเนี่ยคือตัวช้างเนี่ย
ครับ อ่า
ที่ยากที่สุดอยู่ตัวเดียว
คือคือถ้าคุณเข้าใจกลไกของช้างเนี่ยตัวอื่นคุณจะเข้าใจกลไกของมันทั้งหมด
เออมันก็จะไม่ยาก
ไม่ยากเพราะจะกรอบเดียวกัน
นะครับผมนะ
วิธีการแบบเดียวกัน
ชอบตัวไหนก็เล่นแบบตัวนั้นตามงบตาม
ครับ อ่าฮะ
ความอะไรนะความต้องการกันแล้วกันครับผม
และความหายากด้วย
ครับผมตอนนี้robodou อ่ะเพิ่งออกใหม่น่าจะหาง่ายสุดนะฮะโชคินอาร์เนี่ยก็ยังพอ
อ่าฮะ ก็น่า น่าจะมีอยู่ในตลาดอยู่อ่า
หาอยู่แต่ว่า smp เนี่ยจะน้อยละ
อ่า
มันก็พอมีในตามบางร้านแต่ว่าราคาเพราะราคามัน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 ไม่ถูกด้วยอ่ะเรา
เออ อ่า
อ่า
พูดตรง
เออพูดง่ายว่า smp ตัวนี้ก็ไม่ถูกนะฮะพูดง่ายว่าเล่นdancougaไม่มีคำว่าถูกนะ
อ่าฮะ <laughs>
นะครับอ่ะวันนี้สองสหายสายของเล่นครับมาบวกกับอีกหนึ่ง
ครับ อีกหนึ่งสหาย
อีกหนึ่งสหาย
อ่ะ
นะยังไงก็ถ้าชอบกันก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนดูรายการเรากันไว้
กริ๊งกริ๊งด้วยนะคร
ครับ
ับ
ด้วยนะครับผมติดตามช่องทางเราทาง PowerUp Channel ได้ทุกอาทิตย์นะฮะจะมีคลิปใหม่ลงให้ดูทุกสัปดาห์ครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ติดตามช่องทางอื่นของเราอย่างเช่น
ครับ
Facebook ครับคุณแมนครับ
ครับเพราะว่าแม็กครับ
และเว็บไซต์เราเหรอครับคุณมอสครับ
powerupmag ดอท คอม ครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืม
อ่า
TikTok ของเรา powerupmag นะครับ
ครับ
วันนี้เราสามคนฮะถึงจะเป็นสองสหายก็ตามจะขอลาทุกคนกันไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครั
ครับผม สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บคูก้า
บ
คูก้า
เอาคูก้าก็ได้อะ
ดำคูก้า โอ้ย
เตะได้ด้วย
โอ้โหแต่แต่ด้วยความหมั่นไส้อย่างแรง
เห็นว่าเตะเตะได้ด้วยนะตอนนี้เตะได้แข็งแรงจริง
โอ้โห